Around the World เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ ตามรอยพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นมัสการสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย จากกรุงเทพบินสู่อินเดียโดยการบินไทย ชมความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาทั้งสี่แห่ง สถานที่ประสูติณลุมพินีวันเป็นที่ตั้งของหินสลักภาพประสูติเสาอโศก สระโบกขรณี และหอมายาเทวีวิหาร สถานที่ตรัสรู้ณพุทธคยา กราบนมัสการพระพุทธเมตตา ต้นพระศรีมหาโพธิ์และองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่แสดงปฐมเทศนา ณ สารนาถ ชมธรรมเมฆสถูป สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเมืองสารนาถ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่สวยงามที่สุดในโลก สถานที่ดับขันปรินิพพานณกุสินารา เข้าสู่ศาลาวโนทยา สถานที่ที่ฝากลมหายใจสุดท้ายของพระพุทธองค์ไว้ที่นี่ นำท่านเดินทางสู่เนปาล ดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ พักโรงแรมดุสิตธานี ชมวิวสวยๆของเทือกเขาหิมาลัย เข้าสู่เมืองกาฐมาณฑุ เมืองแห่งผู้คนที่ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า มีพระราชวังและสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดในเนปาล ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ควรค่าแก่การชม ทริปนี้ท่านจะได้อิ่มบุญ อิ่มเที่ยว และอิ่มใจ สิบ วัน เก้า คืน ออกเดินทาง สามสิบ ธันวาคม ถึง แปด มกราคม อาหารอร่อยที่พักสบาย ตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อะราวด์เดอะเวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม
สวัสดีค่ะ Around the World Today ค่ะ พบกันวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับหนิงนันทิยาเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา พูดเลยมาจนถึงจุดนี้ สันติภาพและความจริงใจไม่มีอยู่จริงจากฝั่งของกัมพูชาเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนกับเราวนลูปกลับไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาที่เราต้องช่วยกันติดแฮชแท็กว่ากัมพูชายิงก่อน กัมพูชายิงก่อน มันกลับมาอีกแล้วอะ แล้วก็ทำให้เราก็ต้องมาชี้แจงความจริงว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นที่เราโดนมันคืออะไร และกัมพูชาเองก็ พยายามจะแสดงบทบาทของความเป็นเหยื่อ ฟ้องชาวโลกแล้วมาเล่นงานเรา มันวนลูปกลับมาอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดเหตุนะคะ มีการยิงเข้ามาจากฝั่งของกัมพูชายิงเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่ของบ้านหนองยาแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่ง หลังจากที่สงบสงบกันไปแล้วจนกระทั่งทหารไทยเหยียบกับระเบิด แล้วก็มาจนถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่มีการยิงเข้ามายังพื้นที่ เท่านั้นยังไม่พอ ฝั่งของเราก็มีการยิงตอบโต้ไปตามสัดส่วน ตามขั้นตอนตามหลักการสากลแต่กัมพูชาบอกว่าโอ้โหเนี่ยทหารไทยเนี่ยยิงเข้ามาแล้วทำให้คนกัมพูชาตาย ตอนนี้ฟ้องโลกไปอย่างรวดเร็วทีเดียว ไล่เลียงเหตุการณ์กันไปนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์การยิงเกิดขึ้น ก็มีการออกมายืนยันในเรื่องนี้ ทั้งจากโฆษกของรัฐบาล แล้วก็ทั้งจากกองทัพบกด้วยนะคะ ก็ประณามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากโฆษกรัฐบาลก่อนคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่ารัฐบาลไทยขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาอย่างรุนแรงที่ใช้อาวุธยิงเข้ามายังฝั่งไทยก่อน รัฐบาลยืนยันตามรายงานของกองทัพบกค่ะ ว่าเมื่อตอน สี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้ก็คือวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน กองกำลังบูรพาได้รายงานเหตุการณ์กัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามายังฝั่งไทย ฝ่ายไทยได้ดำเนินการอย่างระมัดระวังและก็อยู่ในกรอบของกฎการใช้กำลัง โดยเข้าแนวกำบังและก็ยิงแจ้งเตือนเพื่อป้องกันตนเองเหตุการณ์นี้กินเวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก่อนที่สถานการณ์จะสงบ แล้วก็ฝั่งเราไม่ได้มีผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต โดยการที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ถือเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลอย่างร้ายแรง ซึ่งประเทศไทยไม่สามารถยอมรับได้ และถือเป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองพลเรือนในสถานการณ์ความขัดแย้ง รัฐบาลไทยขอเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการกระทำยั่วยุทุกรูปแบบเคารพอธิปไตยของไทยและยุติการบิดเบือนข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชนและประชาชนของตัวเอง การยิงก่อนในครั้งนี้เป็นการก่อกวนและละเมิดข้อตกลงสันติภาพระหว่างสองประเทศ โดยเป็นการออกมาตอบโต้ พลโทมาลีโสเจียตาค่ะ คนดีคนเดิมนี่แหละค่ะ หายไปนานกลับมาอีกแล้ว ข้อมูลที่บิดเบือนอีกแล้ว พลโทมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็แถลงต่อสาธารณะว่าไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน แล้วก็มีพลเรือนกัมพูชาได้รับบาดเจ็บ นะคะ เนี่ย ก็บิดเบือนแบบ ซื่อๆอ่ะ ก็เลยทำให้โฆษกของรัฐบาลไทยต้องออกมาตอบโต้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันทางกองทัพบกก็ได้ออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น และก็การแถลงการของกัมพูชาเป็นวิธีการเดิมๆ ที่เริ่มจากการสร้างสถานการณ์ที่บิดเบือนและออกมาให้ข่าวตามแผนการที่วางเอาไว้ นี่เป็นการแถลงของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะ โดยอธิบายว่าข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายใช้อาวุธปืนยิงเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดน บ้านหนองยาแก้วที่สระแก้ว ฝ่ายไทยก็ได้เข้าแนวกำบังแล้วก็ทำการยิงตอบโต้ไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามา และตอบโต้ใช้กำลังเท่าที่จำเป็นตามหลักการใช้กำลังเพื่อระงับเหตุ และปกป้องอธิปไตยของชาติรวมถึงความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่ด้วย โดยย้ำว่าการยิงตอบโต้ของฝ่ายไทยกระทำด้วยความระมัดระวังโดยทำการยิงไปในทิศทางที่อาวุธยิงเข้ามาต่อกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อไม่ให้กระทบต่อพื้นที่พลเรือนหรือประชาชนโดยเด็ดขาด การใช้อาวุธตอบโต้นั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายในสถานการณ์ดังกล่าว และฝ่ายไทยได้หยุดตอบโต้ทันทีที่ภาวะคุกคามจากฝ่ายกัมพูชาสิ้นสุดลง ดังนั้นข้อกล่าวหาของกัมพูชาที่บอกว่าไทยเปิดฉากยิงยั่วยุแล้วก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนั้นไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นค่ะ อย่างไรก็ตามการที่กัมพูชาใช้พื้นที่ชุมชนเป็นที่กำบังแสดงให้เห็นถึงความไม่ใส่ใจในชีวิตของประชาชนกัมพูชาแม้แต่น้อย กัมพูชา วางแผนในการใช้คนเป็นโล่มนุษย์เพื่อสร้างสถานการณ์หรือไม่เราก็ไม่ทราบในเจตนา แต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ปรากฏว่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาได้ยื่นคำร้องเร่งด่วนถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติทั้งในเจนีวา แล้วก็ โอ เอช ซี เอช อาร์ สำหรับภูมิภาคอาเซียนในกรุงเทพ สถาบันสิทธิมนุษยชนอิสระในอาเซียนรวมไปถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนระหว่างรัฐบาลอาเซียนทันทีค่ะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แล้วกัมพูชาก็บอกว่าเรายิงก่อน แล้วก็ยิงไปโดนคนกัมพูชาด้วย หลังจากนั้นเขาก็ทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานระดับสากลทันทีนะคะ โดย สำนักข่าวแห่งชาติของกัมพูชา Agence Kampuchea Presse นะคะระบุว่าในถ้อยแถลงของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาที่เผยแพร่เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ก็ระบุว่าการโจมตีพลเรือนกัมพูชา คือชัดเจนว่าเราโจมตีพลเรือนกัมพูชา เข้าองค์ประกอบของการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แล้วก็ไล่เลียงเลยว่าผิดกฎบัตรอะไรอย่างไรบ้างนะคะ โดย ขัดต่อปฏิญญาความร่วมมือฉบับนั้นฉบับนี้ โดยในหนังสือคำร้องเร่งด่วน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชานั้นเรียกร้องให้ยุติกิจกรรมทางทหารที่เป็นปรปักษ์ทั้งหมดในทันที และร้องขอมาตรการสำหรับรับประกันความปลอดภัยสำหรับพลเรือนกัมพูชา เช่นเดียวกับการสืบสวนที่เป็นอิสระและเป็นกลาง เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ นอกจากนั้นแล้วยังเรียกร้องขอให้ทำการรักษาทางการแพทย์ในทันที และจ่ายเงินชดเชยแก่เหยื่อและครอบครัวเหยื่อ เช่นเดียวกับมาตรการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ และยิ่งไปกว่านั้นทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาได้เสนอให้หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นหารือณคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือขั้นตอนพิเศษอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และขอให้จัดตั้งคณะทำงาน ยู เอ็น ตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อประเมินสถานการณ์และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย แล้วก็นอกจากนั้นยังเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวและส่งทหารกัมพูชา สิบแปด นายกลับประเทศทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยค่ะ โอ้ นี่ทำงานอย่างเป็นทีมอย่างเป็นระบบและรวดเร็ว เร็วแค่ไหน ล่าสุดวันนี้นะคะ ล่าสุดวันนี้กัมพูชานำคณะ เอ โอ ที ไปเยี่ยมชาวบ้าน คณะ เอ โอ ที ก็คือคณะกรรมการที่อย่างบ้านเรา เราก็มีการพาไปดูยังหมู่บ้านต่างๆ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น กัมพูชาทำอะไรกับเราบ้าง กัมพูชาพอได้ทีกับเรื่องนี้ ก็พาคณะกรรมการ เอ โอ ที ไปเยี่ยมชาวบ้านที่บาดเจ็บ ที่อ้างว่าโดนทหารไทยยิงใส่นี่แหละค่ะ ทันทีที่โรงพยาบาลนะคะ สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชาค่ะ รายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน คณะทำงานประสานงานผู้สังเกตการของกระทรวงกลาโหมกัมพูชา พร้อมด้วยนายอุมราตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย ได้ประสานงานนำคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที เดินทางที่ไปถึงโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่น ที่จังหวัดบันทายมีชัย เพื่อเยี่ยมพลเรือนชาวกัมพูชา ที่อ้างว่าได้รับบาดเจ็บจากการถูกทหารไทยยิงเนี่ยนะคะ โดย เฟชนิว อ้างว่าทหารไทยได้เปิดฉากยิงใส่พลเรือนกัมพูชาสองครั้ง โดยครั้งแรกเกิดขึ้นตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที แล้วก็ครั้งที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เหตุการณ์เมื่อวานนี้กัมพูชาอ้างว่าทหารไทยยิงใส่พลเรือนแล้วก็ทำให้พลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บสามคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนด้วยอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าฝ่ายกัมพูชานั้นได้พาคณะ เอ โอ ที และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเข้าไปเต็มห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลเลยนะคะทั้งๆที่อ้างว่าผู้บาดเจ็บยังอยู่ในอาการโคม่าแต่ก็ไปยืนออกันเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยนอนอยู่ที่เตียงนะคะก็ เป็นการเดินเกมเร็วของกัมพูชา ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะไม่คิดว่าเป็นแผนการที่วางแผนเอาไว้อย่างนั้นหรือนะคะอ่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดซึ่งดูแล้ว มันไม่น่าจะกลับไปตั้งต้นที่จุดของการพูดคุยกันได้อีกแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ ไปดูประเด็นอื่นกันบ้างค่ะทุกท่านคะ วีซ่า เอช วัน บี คุณผู้ชมจำวีซ่าชนิดนี้ได้ไหมคะ สำนักข่าวหลายสำนักและเราเองก็เคยนำเสนอ วีซ่า เอช วัน บี เนี่ยเป็นวีซ่าที่ออกให้กับชาวต่างชาติที่มีทักษะมีความสามารถโดยเฉพาะด้านของเทคโนโลยี นะคะบริษัทเทค มากมายที่ต้องการจะให้คนเก่งๆเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเอ่อพวกนี้เข้าไปทำงานในอเมริกาก็ต้องขอวีซ่า เอช วัน บี ซึ่งก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะก็ ต้องการที่จะรักษาตำแหน่งงานให้กับคนอเมริกันก็พยายามจะคิดมาตรการว่าจะทำยังไงเนาะที่จะทำให้คนต่างชาติเข้าไปทำงานในอเมริกาน้อยลงเพื่อที่จะได้มีตำแหน่งงานว่างให้กับคนอเมริกัน หนึ่งในมาตรการนั้นก็คือการขึ้นค่าวีซ่า เอช วัน บี มูลค่าสูงมากนะคะ คนจะเข้าไปทำงานด้วยวีซ่าชนิดนี้จะต้องจ่ายเงินค่าดำเนินการทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทย สามล้านสองแสนบาท ถึงจะสามารถ ได้วีซ่า ชนิดนี้และเข้าไปทำงาน ในบริษัทเทคใหญ่ๆของอเมริกาได้ โอ้หลังจากมีนโยบายนี้ก็สร้างความปั่นป่วนอยู่ไม่น้อยทีเดียวให้กับบริษัทเทคที่มีฐานอยู่ที่อเมริกา แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ได้เอ่อ เกิดซาโตริเกิดขึ้นนะ <laughs> เพราะว่า ทำไปให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีรายการหนึ่งและก็ดูเหมือนว่าจะกลับลำและก็ยอมรับสภาพความเป็นจริงว่า ถึงอย่างไรก็ตามอเมริกาก็ยังคงต้องการแรงงานต่างชาติที่มีความสามารถเข้าไปทำงานที่อเมริกาไอ้ความตั้งใจที่จะเอาตำแหน่งงานเหล่านี้ให้กับคนอเมริกันมันเป็นไปไม่ได้นะคะ โดยก่อนหน้านี้ทรัมป์เองก็มีท่าทีที่ขึงขังเข้มงวด กับเรื่องของการจัดการกับการเข้าเมืองของคนต่างชาติที่ชัดเจน โดยเฉพาะการจำกัดแรงงานต่างชาติภายใต้นโยบาย Hire American ซึ่งมุ่งให้บริษัทในสหรัฐเนี่ยจ้างคนอเมริกันก่อนที่จะไปจ้างชาวต่างชาติ โดยเขามองว่าไอ้วีซ่า เอช วัน บี เนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไปจ้างแต่คนต่างชาติไม่ยอมมาจ้างคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์ก็เลยมีแนวคิดเรื่องของการเพิ่มค่าวีซ่าขึ้นมาเพื่อที่จะกีดกันคนเหล่านี้ แต่ว่าล่าสุดสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นดูเหมือนจะกลับลำในเรื่องนี้ค่ะ ประกาศปกป้องวีซ่า เอช วัน บี และย้ำว่าสหรัฐเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นจะต้องอาศัยแรงงานที่มีฝีมือจากต่างประเทศอยู่ดี เขาไปให้สัมภาษณ์กับช่อง Fox News ค่ะ โดยผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็ถามทรัมป์ถึงเรื่องของวีซ่า เอช วัน บี สำหรับแรงงานต่างชาติที่มีทักษะเนี่ยแหละ แล้วก็ถามว่ารัฐบาลของเขาจะลดความสำคัญของโครงการนี้ลงไหมคือจะผ่อนปรนลงมาไหมสำหรับโครงการนี้ โดยทรัมป์ตอบว่ายังไงคุณก็ต้องเอาคนที่มีความสามารถเข้ามาด้วยอยู่ดี พิธีกรก็เลยแหย่ๆไปนะคะว่าโอ้สหรัฐก็มีคนเก่งมากพออยู่แล้วนี่คะท่านประมาณนี้เนี่ยนะคะทรัมป์ก็บอกว่าไม่ใช่ คุณไม่มีคนที่มีทักษะบางอย่างและคุณก็ต้องให้พวกเขาเรียนรู้ คุณไม่สามารถเอาคนที่กำลังยืนเข้าแถวรอรับสวัสดิการว่างงาน แล้วมาบอกว่าอ่ะไปอยู่โรงงานของฉัน แล้วเราจะไปผลิตขีปนาวุธกัน มันทำแบบนี้ไม่ได้ นี่ คือมองเห็นถึงสถานการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆบริษัทเทคเหล่านี้จะไปคว้าเอาใครที่ไหนมาทำงานก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดแบบนั้นไง ตอนนั้นคิดแต่เรื่องที่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องเอาเก้าอี้ที่มันมีอยู่ตรงนี้ให้คนอเมริกันก่อนให้ได้ โดยที่อาจจะลืมหลงลืมความเป็นจริงว่าแล้วที่ผ่านมาบริษัทเทคเหล่านี้ที่เขาต้องไปจ้างคนต่างชาติเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขาอาจจะหาคนอเมริกันมาทำงานตรงนี้ไม่ได้ก็ได้ ทำเพิ่งจะมา รู้เรื่องนี้แหละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนความคิดนี้ แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงว่าอย่างไรเสีย เขาก็ต้องอาศัยแรงงานต่างชาติอยู่ดี โดยถ้อยแถลงของทรัมป์นั้นก็เป็นการยืนยันนะคะว่าอเมริกายังจำเป็นต้องมีแรงงานต่างชาติที่มีฝีมือที่ดี อยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ แนวทางเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่า เอช วัน บี มูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ ก็เพิ่งจะเริ่มต้น ประกาศเรียกเก็บไปเมื่อช่วงของตอนต้นปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวีซ่านี้ก็เป็นที่นิยมในหมู่ของบริษัทขนาดใหญ่ของสหรัฐ โดยเฉพาะบริษัทเทคต่างๆ ที่ต้องการจะดึงคนที่มีความสามารถคนเก่งๆจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามา แล้วก็นโยบายนี้ก็ได้จุดชนวนให้หอการค้าสหรัฐยื่นฟ้องรัฐบาลด้วยนะคะ โดยสะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างภาคธุรกิจอเมริกันกับมาตรการปราบปรามการอพยพของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ คุณผู้ชมเรื่องของการเคลื่อนย้ายของแรงงานที่มีทักษะฝีมือไปทำงานยังประเทศต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากนะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆที่ คนที่เขามีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านคนเก่งๆ มีสิทธิ์ในการที่จะได้เลือกอนาคตของตัวเอง เขาอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านเกิดของเขา หรือเขาอาจจะไปทำงานในต่างประเทศที่เขามองว่ามีอะไรที่สามารถตอบโจทย์กับเขาได้ เกาหลีใต้เป็นประเทศหนึ่งค่ะ ที่มีคนไทยเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้เยอะมาก แต่นั้นเน้นย้ำขีดเส้นใต้ สาม ล้านเส้นว่าไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ นั้นเคยดู TikTok ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปทำงานที่บริษัทเกมที่เกาหลีใต้ เขาก็จะมาแบบ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาในฐานะพนักงานในบริษัทเกมของเกาหลีใต้อู้เราเห็นเลยว่าสวัสดิการดีมากนะคะ <laughs> น้องยังอายุไม่เยอะอะนะคะ ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเอ่อกราฟิกเรื่องเกมอะไรประมาณนี้เพราะว่าน้องก็คงจบเรื่องนี้มาแล้วก็ไปทำงานที่บริษัทนั้นเขาก็จะเล่าว่าเออแต่ละวันตอนเช้าอะไรยังไงมีสวัสดิการมีอาหารกลางวันอาหารเช้าอาหารเย็นมีของว่างมีไอมีทุกอย่างให้แม้แต่มีเงินค่าซื้ออุปกรณ์สำหรับการทำงานก็มีให้ ในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยคือเราดูแล้วก็โอ้โห ก็แอบอิจฉาเขานะว่าเออบริษัทต่างชาตินี่เขาเออบริษัทในเกาหลีใต้นี่เขาก็ดูแลมีสวัสดิการในการดูแลพนักงานที่ดีมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะก็มีคนสนใจเยอะมากแล้วถามเขาว่าเอ้ยเขาไปทำงานที่เกาหลีได้ยังไงอะไรยังไง ข่าวนี้จะเป็นโอกาส สำหรับน้องๆเยาวชนไทยที่ต้องการทำงานในประเทศเกาหลีใต้ย้ำขีดเส้นใต้อีกครั้งหนึ่งว่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะโดยตอนนี้สถานทูตเกาหลีได้มีการประกาศผ่อนปรนเกณฑ์การขอวีซ่าในการทำงานเพื่อเปิดโอกาสให้กับเยาวชนไทยที่มีความสามารถในการเข้าไปทำงานที่เกาหลีใต้มากยิ่งขึ้นนะคะโดยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปค่ะจะมีการผ่อนปรนเกณฑ์การขอวีซ่าสำหรับเยาวชนไทยนะคะโดยเอ่อ โดยการเปิดเผยของสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยค่ะว่าตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะมีการผ่อนปรนเกณฑ์ในการขอวีซ่าหางานหรือว่า ดี สิบ วีซ่า ดี สิบ ก็คือวีซ่าสำหรับการหางานนะคะคือเขาจะอนุญาตให้คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ที่เกาหลีได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็หางาน ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ที่เกาหลีที่วีซ่าอนุญาตเนี่ยคุณสามารถหางานได้อันนี้คุณก็ขออนุญาตวีซ่าเป็นแบบ ดี สิบ หรือวีซ่า อี เจ็ด วีซ่า อี เจ็ด ก็คือวีซ่าสำหรับผู้ที่มีความสามารถนะคะวีซ่า อี เจ็ด สำหรับแรงงานที่มีทักษะฝีมือเฉพาะทางเช่นอะไรบ้าง วิศวกร ช่างเทคนิค ด้าน ไอ ที เอ่อ เป็นล่าม เป็นเชฟ คือมีทักษะเฉพาะ คุณก็สามารถจะขอวีซ่า อี เจ็ด เพื่อเข้าไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้ โดยเขาจะเอ่อเป็นความร่วมมือกันนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้เยาวชนไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้ โดยเฉพาะคนที่มีความสามารถ ภาษาเกาหลีเป็นอย่างดี จะได้รับการผ่อนปรนทางด้านการตรวจสอบหลักฐานค่าใช้จ่ายในการพำนัก การประเมินคะแนนแล้วก็ยังสามารถพำนักได้ยาวนานขึ้นจากเดิม หนึ่ง ปีสูงสุดเป็น สาม ปีด้วยนะคะสำหรับผู้สมัครที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบเก้า ปีนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาภาษาเกาหลี หรือภาษาหรือเกาหลีศึกษา และสอบผ่านโทปิกระดับ หก เมื่อสมัครขอวีซ่าหางาน ดี สิบ ขีดหนึ่ง ในประเทศเกาหลี จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องยื่นเอกสารหลักฐานค่าใช้จ่ายในการพำนัก และไม่ต้องมีคะแนนประเมินขั้นต่ำ หกสิบ คะแนน แล้วเขาก็จะขยายเวลาพำนักให้จากเดิม หนึ่ง ปีเป็น สาม ปีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมาตรการร่วมมือที่จะสนับสนุนให้กับนักศึกษาไทยที่เรียนวิชาภาษาเกาหลีหรือเกาหลีศึกษาในไทยได้รับโอกาสมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันมีมหาวิทยาลัยในเกาในในประเทศไทยทั้งหมด ยี่สิบแปด แห่งนะคะ ที่เปิดสอนภาษาเกาหลีและเกาหลีศึกษาทั้งในหลักสูตรเอกโทและก็วิชาเลือกทั่วไป โดยคุณสามารถจะเข้าไป ดูได้ว่ารายชื่อมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเกณฑ์ที่คุณจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเหล่านั้นอะไรเงี้ยจะมีมหาลัยอะไรบ้างในไทยนะคะ และก็รวมถึงสำหรับเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบเก้า ปีที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยที่อยู่ใน คิว เอส ไม่เกินระดับที่ หนึ่งพัน ในเกณฑ์ สาม ปีที่ผ่านมาและสอบผ่านโทปิกระดับ สอง จะได้รับคะแนนพิเศษในการพิจารณาวีซ่าและสามารถพำนักที่เกาหลีได้สูงสุด สาม ปีด้วย แต่ว่าอันนี้คร่าวๆ รายละเอียดทั้งหมดที่ละเอียดมากกว่านี้ ใครสนใจนะคะ น้องๆเยาวชนที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยค่ะ ไปอย่างถูกต้องดีกว่า อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงอะไรทั้งนั้นนะคะอ่ะปิดท้ายกันวันนี้ค่ะ ที่ผ่านมาญี่ปุ่น มี ผู้นำประเทศเป็นผู้ชาย มาตลอด แต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำที่เป็นผู้หญิง คนแรก ของญี่ปุ่น ซานาเอะ ทาคาอิชิ การที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงจึงทำให้มีแนวนโยบายหรือทัศนคติบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากในอดีต ถ้าว่ากันตามตรงญี่ปุ่นยังคงมีวัฒนธรรมของชายเป็นใหญ่อยู่เสมอนะคะ ทุกวันนี้ก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่านี่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างน้อยก็นี้เปิดทางให้กับนายกผู้หญิงได้ขึ้นมา ทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ แต่ความที่ วัฒนธรรมชายเป็นใหญ่มันก็ยังคงมีอยู่ ทีนี้พอเปลี่ยนแปลงเป็นนายกผู้หญิงปุ๊บเนี่ย ความที่เป็นผู้หญิงจึงมีความใส่ใจมีความกังวลเรื่องภาพลักษณ์และศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับ ภาพลักษณ์ของการเป็นประเทศที่สามารถซื้อบริการทางเพศได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งทำให้นายกผู้หญิงคนนี้รู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็มองว่าจะทำหน้าที่กวาดล้างโสเพณีค่ะ เพื่อทำให้ประเทศลบล้างภาพลักษณ์ของการเป็นประเทศท่องเที่ยวทางเพศแห่งใหม่ให้ได้นะคะ ตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นออกมาประกาศจุดยืนอย่างแข็งกร้าวค่ะ หลังจากมีรายงานจากสื่อต่างประเทศบอกว่าญี่ปุ่นกำลังถูกมองว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวเชิงเพศแห่งใหม่หรือว่า New Sex Tourism Country ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ซานาเอะ ทาคาอิชิ โดยให้คำมั่นต่อที่ประชุมสภาสูงว่ารัฐบาลจะกวาดล้างการค้าประเวณีที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงญี่ปุ่น ซึ่งพุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้หมดไปนะคะ เธอบอกว่าการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงญี่ปุ่น โดยเฉพาะในย่านคาบูกิโจ ย่านเริงรมย์ของญี่ปุ่นชื่อดัง เป็นเรื่องที่น่ากังวลค่ะและปัญหานี้ก็เริ่มกลายเป็นปัญหาระดับชาติหลังจากเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีผู้หญิง สี่ คนถูกจับกุมในย่านคาบูกิโจ ในข้อหาเสนอขายบริการทางเพศให้แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งข่าวนี้ก็ได้เผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านสื่อ Japan Today นะคะ ประเด็นนี้ถูกจุดขึ้นในสภาโดยสมาชิกสภาฝ่ายค้านฟูมิกะชิโอมุระ ซึ่งอ้างรายงานของสื่อต่างประเทศที่บอกว่าญี่ปุ่นกำลังถูกมองว่าเป็นประเทศท่องเที่ยวเชิงเพศแห่งใหม่ และนี่คือก็เลยเตือนว่าภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ในฐานะประเทศที่ไม่ปกป้องศักดิ์ศรีของผู้หญิงกระจายไปทั่วประเทศแล้วค่ะ ชิโอมุระยังชี้ว่าปัจจุบันชาวต่างชาติบางกลุ่มมองว่าญี่ปุ่นคือประเทศที่สามารถซื้อบริการทางเพศได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งสะท้อนถึงช่องโหว่ของระบบกฎหมายนะคะ โดยในทางปฏิบัติ มีเพียงผู้หญิงที่ตกอยู่ในภาวะจนตรอกและจำใจต้องขายบริการเท่านั้นที่ถูกจับกุม ในขณะที่คือกฎหมายปัจจุบันเนี่ย คนขายถ้าโดนจับได้รับผิด แต่ผู้ซื้อบริการแล้วก็นายหน้า หรือบ้านเราเรียกว่า แมงดาขออภัยนะ ไม่ต้องรับโทษอย่างจริงจัง เขามองว่านี่คือปัญหาสำคัญของกฎหมายของญี่ปุ่น โดยนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นก็ยอมรับนะคะว่ากฎหมายป้องกันการค้าประเวณีของญี่ปุ่นในปัจจุบันเนี่ยยังคงล้าหลังต่อสังคมยุคใหม่ เพราะว่าลงโทษเฉพาะผู้ที่จัดหาและผู้ที่ขายบริการ แต่ไม่มีบทลงโทษชัดเจนสำหรับผู้ซื้อบริการ ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของปัญหาด้วยนะคะ โดยรัฐบาลของญี่ปุ่นกำลังพิจารณาปรับโครงสร้างกฎหมายชุดนี้ ให้มีมาตรการลงโทษผู้ซื้อบริการทางเพศอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพื่อปิดช่องโหว่ทางกฎหมายที่อยู่มายาวนานหลายสิบปีค่ะ และผู้นำของประเทศก็มองว่านี่มันเป็นกฎหมายที่ล้าหลังไม่ทันกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยเธอก็ทิ้งท้ายนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคะ ก็ทิ้งท้ายว่าญี่ปุ่นจะไม่ยอมให้ใครมองว่าผู้หญิงของเราเป็นสินค้าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เราจะต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของประชาชนและภาพลักษณ์ของประเทศ นี่เป็นการตระหนักรู้ถึงภาพลักษณ์และปัญหานี้ของประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทยเราล่ะ ประเทศไทยของเราก็มีภาพลักษณ์แบบนี้ในสายตาของชาวต่างชาติเช่นเดียวกัน มีใครที่คิดจะ ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์นี้ของประเทศไทยบ้างหรือไม่ นี่คือ Around the World Today ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ